ณ วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ โดยจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยพระครูใบฎีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายชิคาโก ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์นะครับนำปฏิบัติธรรมตามด้วยพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์Timothy Leathers นะครับและยังมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์เพ็ญนภามานิชโชติพิสิทธิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรแพงศรีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ ราธิจิตนะครับกัลยาณมิตรศรีพรกัลยาณมิตรเคที่พรทิพย์สวัสดิ์ครับเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับโดยมีกัลยาณมิตรสายรุ้งกัลยาณมิตรสลิสาเวชกิจเป็นประธานนำกล่าวคำถวายนะครับซึ่งก็จะมีการอุทิศส่วนกุศลให้แด่กัลยาณมิตรสุรพลเวชกิจด้วย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคนะครับมีกัลยาณมิตรวันนีกัลยาณมิตรธินกรเกตแก้วเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายจตุปัจจัยเทยธรรมครับโดยมีกัลยาณมิตรพยงศรีสิงหฤกษ์และครอบครัวชัยเสนาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพิธีนำกล่าวคำชำระหนี้สงฆ์นะครับโดยมีกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนำโดยกัลยาณมิตรเครือวันสเวเกอร์กัลยาณมิตรโทมัสกัลยาณมิตรวันดีเทวิลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้นะครับคณะท่านประธานทุกคณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งรับของที่ระลึก ในวันเดียวกันนั้นนะครับก็ได้มีพิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์พิธีส่งน้ำพระพุทธรูปครับพิธีส่งน้ำรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและดวงแก้วเห็นแล้วรวยพร้อมทั้งก่อเจดีย์ทรายนะครับนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธและชาวไทยด้วยครับ